นี่พี่บอยถามแบบพี่บอยเลย มันต้องอะไรขนาดไหนหรอ เสียใจเบอร์ไหนหรอ ถึงจ่ายกันสองล้านนะคะ น้ำตากี่หยดอะหยดละกี่แสนหรอ ถึงได้เงินสองล้าน มองว่าเรื่องนี้สะเทือนและเสียดายสิ่งดีๆที่ลำไยทำมาตลอด เพราะว่า จริงใจเล่าวันนี้ยังต่อกันที่ลำไยไหทองคำนะคะ พัฒนาการของวันนี้ตลอดทั้งวันมันก็คือเข้มข้นมากๆ เพราะว่าหลังจากที่ลำไยออกมาประกาศผ่านโซเชียลของตัวเองว่าเคย feel แฟนกับบอสแดนเซอร์ที่อยู่ในวงของตัวเอง กลายเป็นประเด็นใหญ่หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ ถูกขุดคุย ขุดคุยจากอะไรจากการที่ลำไยเนี่ยออกมาโพสต์ว่าเลิกกับแฟนหนุ่มที่คบหาดูใจกันมาเก้าปี เป็นแฟนหนุ่มรุ่นพี่นะคะ นั่นก็คือพี่ปุ้ยวง L.กฮ. เป็นหนุ่มใต้ กลายเป็นประเด็นและวันนี้พี่บอยจะเล่าเป็นฉากๆให้ฟังว่า หลังจากที่ลำไยไหทองคำออกมายอมรับ แฉตัวเองว่า ใกล้ชิดแนบแน่นกับแดนเซอร์ มันเกิดอะไรขึ้นและพี่บอยบอกได้เลยค่ะ ฟังตรงนี้ม้วนเดียวจบนะคะ มา มาฟัง ฟังตรงนี้เข้าใจง่ายๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ ลำไยก็โด่งดังมากเนาะแล้วก็ได้รับความชื่นชม จากบรรดาแฟนๆเนาะว่าเป็นคนที่มีแฟนหนุ่มที่น่ารัก คบกันไม่ได้คบกันที่ฐานะ ไม่ได้คบกันที่หน้าตา เพราะว่าพี่ปุ้ยแฟนของลำไยเปิดตัวตั้งแต่ลำไยเข้าวงการไม่โด่งไม่ดังนะคะ เป็นคนที่เป็นผู้ชายอบอุ่น ตัดเย็บชุดให้ลำไยใส่ ดูแลทำอาหารการกิน ชาร์จมือถือชาร์จแบตใกล้ชิดดูแลฮิวใจลำไยตลอดมานะคะ แล้วก็ออกงานอะไรกันก็น่ารักนะคะ แต่กลายเป็นว่า มีข่าวแล้วลำไยก็ออกมาบอกว่าเลิกนะคะ จบความสัมพันธ์กับพี่ปุ้ยหนุ่มนครศรีธรรมราชนะคะ นักร้องนักดนตรีก็เลยกลายเป็นประเด็น ฝ่ายชายก็คือพี่ปุ้ยเนี่ยก็เหมือนอารมณ์แบบฮะจะจบแบบนี้เหรอหลังจากที่มีปัญหาแค่ไม่ใส่แหวนแค่งอนกันอะไรประมาณนี้ สุดท้ายค่ะเช้าวันนี้ทุกคนค่ะเช้าวันนี้ลำไยโพสต์แฉตัวเอง ซึ่งพี่บอยถึงขั้นว่าตาตื่นตาแตกออกจากเตียงเลยนะคะ บอกเลยว่าตัวเองเคยมีความสัมพันธ์กับแดนเซอร์ที่ชื่อบอส จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยพี่บอยรู้มาระยะหนึ่งมันมีการเมาส์กันในวงการบันเทิงว่ากำลังมีปัญหา เพราะว่าลำไยไปคบกับแดนเซอร์เลยมีปัญหากับแฟน แต่ลำไยอ่ะเวลาบอกกับ ผ่านโซเชียลบอกพวกเราเนี่ยบอกว่าไม่ได้มีปัญหากับพี่ปุ้ยเพราะมือที่สามนะคะ แต่มีปัญหาเพราะความไม่เข้าใจกันสะสมเรื่อยมา มันเป็นประเด็นเธอแล้วหลังจากนั้นถูกขุดคุยเนาะจนลำไยแฉตัวเองเมื่อเช้านี้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยการหงายการ์ดแฉตัวเองดูเหมือนว่ามันจะจบ แต่มันไม่จบ มันไม่จบเพราะอะไร เพราะว่ามันก็มีการขุดคุยโดยเฉพาะเฮียหนุ่มกรรชัยค่ะ เอาไปออกนะคะ ข่าวเที่ยงช่องสามแล้วก็สัมภาษณ์น้องโม น้องโมก็คือแฟนหรืออดีตแฟนผู้หญิงที่ขณะนั้นเนี่ยน้องบอสแดนเซอร์เขาคบอยู่เขาจับได้เขาจับได้ว่าลำไยเนี่ยมีความสัมพันธ์กับแฟนเขาพี่บอยก็ไม่ก้าวล่วงเยอะนะเพราะเดี๋ยวเฮียประจักษ์ชัยจะมาฟ้องทีนี้เนี่ยลำไยเขาก็เล่านะว่าเขาอ่ะฟังมุมลำไยก่อนเนาะลำไยเขาเล่าผ่านโซเชียลของเขาว่าที่เขาไปแนบแน่นกับบอสเพราะว่าบอสเนี่ยกับเขาเนี่ยทำงานด้วยกันใกล้ชิดกันสนิทสนมกันคุยกันไปคุยกันมาก็มีการแลกเปลี่ยนมุมมองชีวิตโดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวและสุดท้ายบอสบอกว่าเออเลิกกับแฟนแล้วแฟนไม่พอใจที่แดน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 เด้งเด้งเด้งเด้าบนเวทีมันก็เลยกลายเป็น กลายเป็นประเด็นที่ทะเลาะกันและสุดท้ายก็เลิกกันการเลิกมันต้องเลิกให้ได้ขายให้ขาดตัดชับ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  แต่การกดพอสเอาไว้โดยที่ พี่ปุ้ยยังอยู่แต่อยู่แบบห่างๆอย่างห่วงๆมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่วันนี้เนี่ย มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาแต่ตอนนี้มันกลายเป็นพอมีความสัมพันธ์กันปุ๊บน้องโมแฟนของน้องบอสเขาจับได้ก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมานะคะร้อนไปจนถึงค่ายค่ายเนี่ยเขาก็เรียกมาเจรจากันสุดท้ายจ่ายเสนอนะคะเสนอว่าอ่ะเอาค่าเสียใจไม่จ้าน้องโมจ่ายแค่สองล้านแต่สองล้านนี้ลำไยพูดนะอันนี้พี่บอยบอกเลยลำไยพูดว่าเป็นสองล้านที่บอสยืมต้นสังกัดก็คือไหทองคำบริษัทไหทองคำของเฮียประจักษ์ชัยเนี่ยมาจ่ายและจะเต้นใช้หนี้มีการทำสัญญาไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ทีนี้เนี่ย คำว่าสัญญาเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันผูกพันยังไงแล้วมันถึงขั้นประมาณอารมณ์ประมาณว่าพี่หนุ่มกรรชัยก็ชวนไปออกโหนกระแสใช่ไหมคะทีนี้พี่บอยว่ามันก็เป็นเรื่องไม่ง่ายที่คู่กรณีของลำไยและบอสเนี่ยจะไปออกช่องสามโหนกระแสเพราะว่าพี่บอยว่าการจ่ายสองล้านอยู่ดีเขาคงไม่ได้จ่ายแล้วให้เดินกลับบ้านไปอ่ะ เขาก็ต้องจ่ายแล้วก็เซ็นเอกสารเรื่องของนู่นนี่นั่นคงรู้นะว่าต้องเซ็นว่าอะไรทีนี้เนี่ยมันก็คงเป็นประเด็นเพราะว่าถ้ามันไม่จ่ายสองล้านหรือไม่เจรจาหรือไม่มีสัญญาที่ตกลงกันเรียบร้อยแล้วเขาคงไม่จ่ายสองล้านแต่เขาจ่ายสองล้านแล้วเนี่ยค่ะเขามัดตะสั่งเรียบร้อยแล้วใส่นี่เลยค่ะ หม้อดินเผาโยนถ่วงน้ำออกมาไม่ได้เพราะถ้าออกมาได้ พี่บอยเชื่อว่าคู่กรณีออกมาพูดนานแล้วออกมาบอกผ่านโซเชียลนานแล้วเนาะทีนี้คำถามต่อมานี่พี่บอยถามแบบพี่บอยเลย เฮ้ย มันต้องอะไรขนาดไหนหรอ เสียใจเบอร์ไหนหรอถึงจ่ายกันสองล้านนะคะ ฉันถามพวกเธอพวกเธอตอบคำถามเป็นคอมเมนต์พี่บอยหน่อยได้ไหมว่า เราจะต้องเสียใจเบอร์ไหน แล้วสิ่งที่เราเสียใจเราเสียใจแล้วเรามีหลักฐานอะไรถึงต้องจ่าย สองล้านบาททั้งๆที่มันไม่มีทะเบียนสมรสไม่มีเอกสารการคบอยู่กันแบบถูกกฎหมายอ่ะค่าเสียใจอุ้ยน้ำตากี่หยดอะหยดละกี่แสนหนอถึงได้เงินสองล้านนั่นแหละสุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นประเด็นนะว่า ลำไยออกมายอมรับพอยอมรับหงายการ์ดแทนที่มันจะจบมันไม่จบเพราะว่ามันเป็นการ โยนก้อนหินลงไปในแม่น้ำโถมันกระเพื่อมใหญ่เลยทีนี้นี่คือลำไยออกตอนเช้า สิบเอ็ดโมงโม แฟนของบอสผู้ที่ได้ค่าตกใจเป็นจำนวนเงินสองล้านบาทพูด ทีนี้เนี่ยคำถามของสังคมถามว่าเฮ้ย พี่ปุ้ย โอ้โหเป็นผู้ชายหนุ่มผู้น่าสงสารพี่ปุ้ยตอนนี้คะแนนเป็นบวกนะคะก่อนหน้านี้บอกเออเป็นผู้ชายที่ไม่คู่ควรกับน้องลำไยเลยเพราะน้องลำไยดูสวยแซ่บ ตอนนี้พี่ปุ้ยกลายเป็นผู้ชายที่สาวๆให้ใช้คำว่า
น้องใหญ่
สามีแห่งชาตินะคะ
อึดอัด
ถือว่าเป็นผู้ชายที่อบอุ่น
ซึ่งเราเราเคยคุยเรื่องนี้กันมาตลอดก็
แล้วการโพสต์หรือการอะไรก็แล้วแต่ของของของพี่ปุ้ยเนี่ยอยู่ในจุดที่แบบดีมากแสดงออก ทางทางโซเชียลว่ารักลำไยมากแล้วก็เป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากก่อนหน้านี้เราไม่ว่าเนาะเย็บผ้าดูแลอันนั้นเต็มที่อยู่แล้วแต่เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยผู้ชายหลายคนรอบๆตัวพี่บอยถามว่าเฮ้ย ถ้าคนที่เรารักเขาออกมายอมรับแบบนี้ว่า ช่วงระหว่างที่จดกด full stop ฉันรักเธออยู่นะแต่ขอ pause ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวฉันไปรักคนอื่นแล้วกลับมารักเราทำได้หรือเปล่าต้องรักผู้หญิงคนนี้เบอร์ไหนถึงทำได้แบบนี้ล่าสุดนะเธอช่วงเย็นเนี่ย ก็ออกมาเป็นคลิปมาพูดว่าเออเข้าใจน้องต่างคนต่างคุยกันว่าแยกย้ายไปเจอคนใหม่ลำไยมาปรึกษาเรื่องของการคบกับน้องบอส โคตรน่ารัก
เลิกกับแฟนแล้วเลิกกับแฟนแล้ว
เฮ้ย ปุ้ยเธอเป็นผู้ชายที่โคตรน่ารัก
น้อง หนูไม่รู้
และไม่แปลกนะคะที่สาวๆจะบอกว่าโอ้ยพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยนี่คือเป็นผู้ชายในฝันของหนูเลย
อยู่ๆเนี่ยแฟน เพราะว่าพฤติการมันทำให้
พี่ปุ้ยนี่คือโคตรอบอุ่นเลย
รู้สึกได้ว่า
ขนาดออกมาทำคลิปอะ
น้องเยน่าจะโดนหลอก
ทำคลิปในน้ำเสียงในแววตาที่
น้องก็บอกว่าพี่
โคตรเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับลำไยเลยถือว่าลำไยโชคดีมากอยากให้ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของพี่ปุ้ยสุดหล่อของคนไทยหลายๆคนณเวลานี้ค่ะ
ลำไยมีปัญหามีปัญหาก็มาปรึกษาผมว่าพี่เนี่ยอยู่ๆแฟนของน้องผู้ชายคนเนี้ยเข้ามาแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยผมบอกเอาแล้วไหนเขาบอกว่าเขา อ่าเลิกกับแฟนแล้วเขาแยกกับแฟนแล้วน้องใหญ่ก็บอกหนูก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงหนูไม่รู้แต่อยู่ๆเนี่ยแฟนเขาโผล่มาแบบนี้ผมก็บอกงั้นอ้ายโดนหลอกแล้วเพราะว่าพฤติการมันทำให้ผมรู้สึกได้ว่า น้องใหญ่น่าจะโดนหลอกหรือเปล่าน้องใหญ่ก็บอกว่าพี่ เขาเรียกเงินหนูสิบล้านผมก็โทรคุยกับบริษัทของน้องลำไยเพราะว่า ทั้งผมทั้งทางบริษัททั้งลำไยก็ไม่อยากจะให้มันเป็นปัญหาใช่ไหมครับเพราะว่าคนที่รักน้องลำไยหรือคนที่รักเราเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเราไปเจอข้อมูลจริงไม่จริงมายังไงตกลงกันจ่ายเงินสองล้านมีการเซ็นรับเงินเรียบร้อยน้องผู้หญิงเป็นคนรับเงินนะครับรับปากกันว่า ทุกอย่างจะจบหมดทุกอย่างน้องลำไยก็ไม่ได้คุยต่อกับน้องผู้ชายเราเราเคลียร์กันเราดีกันมันก็มีปัญหาตามประเด็นที่เราเห็นนะครับที่ผมได้ชี้แจงไปก่อนเนี่ยมันก็ออกมานะครับ ผมกับน้องใหญ่นะครับขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ให้กำลังใจเราแล้วก็เข้าใจคอมเมนต์เข้าใจคนที่มองอีกด้านนึงมองอีกมุมนึงเราเข้าใจได้ผมกับน้องใหญ่เป็นคนสาธารณะครอบครัวเราเป็นคนสาธารณะทั้งสองคนเรา ยินดีรับคำชมและคำติเตียนคำตำหนิคำตักเตือนเรายินดีรับไว้หมดนะครับ แต่น้องลำไยไม่ได้ทำผิดต่อผมพี่ๆที่เข้าใจผมเห็นใจผมผมยินดีดีใจมากแต่เขาไม่ได้ทำผิดอะไรต่อผมนะครับ ผมก็ พูดเท่านี้นะครับ นี่คือความจริงทั้งหมดนะครับ
และล่าสุดนะเวลานี้คนสนใจว่าเฮ้ยฮัลโหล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 น้องบอสแดนเซอร์ที่เป็นคู่กรณีเป็นตัวเรื่องตัวเดินเรื่องเป็นเป็นพระเอกของเรื่องอะไรดีกว่าเป็นตัวนำของเรื่องนี้คู่กับลำไยเนี่ยออกมาพูดอะไรหรือยังอยู่ที่ไหนนะอันนี้คือสี่ตัวละครซึ่งตอนนี้เดี๋ยวรอตัวละครสามตัว movement เคลื่อนไหวหมดละเหลือบอสคนเดียวที่ยังไม่ movement แต่ถ้าบอสไม่ movement ไม่เป็นไรวันนี้บอสถูกเฮียประจักษ์ชัย move เรียบร้อย movement นะคะก็คือให้หยุดแดนเซอร์หยุดเล่นหยุดเต้นหยุดร่วมวงเลยนะคะล่าสุดเนี่ยมันมีสองประเด็นหลักๆที่ ที่เป็นข่าวอยู่ช่วงบ่ายเนาะในห้างก็คือในห้างประจักษ์ชัยเจ้าของสัญญาลำไยเจ้าของค่ายไหทองคำเรคคอร์ดคนตัดสายสะดือลำไยเนี่ยก็ออกมาบอกแล้วนะหนึ่งขู่นะ พร้อมที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์ และคนที่ทำให้ลำไยเสียชื่ออ่าเขาใช้คำว่าข้อความไหนคลิปไหนที่เอาผิดทางกฎหมายได้ผิดพรบคอมพิวเตอร์ได้ทางค่ายไหจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างจริงจังต่อมาประเด็นที่ชัดเจนที่สุดของในห้าง เฮียประจักษ์ชัยก็คือ เด้งเด้าเร้าโรมจากนี้ขอหยุด เด้งเด้าเล้าโลมจากนี้เพลาลง เด้งเด้าเล้าโลมระหว่างแดนเซอร์กับนักร้องขอให้หยุดเพราะว่า น้ำมันกับไฟ เออมันเด้งใส่กันเนาะ เฮียเนี่ยบอกเลยบอกว่าจากนี้ไปจะรับแต่แดนเซอร์ชายไม่แท้ไว้ก็เทยกับผู้หญิงที่ไปดูลำไยก็คงจะเซ็งอ่ะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยใครๆเขาก็เอาแดนเซอร์ผู้หญิงกับแดนเซอร์กระเทยแดนเซอร์ตดน่ะไปเต้นถูกปะ แต่พอลำไยสร้างปรากฏการณ์สร้างมิติของการแบบ ก็เฮียแหละเฮียประจักษ์ชัยนั่นแหละเสี่ยประจักษ์ชัยนั่นแหละเฮียประจักษ์ชัยแหละเป็นคนที่บอกว่าอ้าวเราจะออดิชั่นแดนเซอร์ชายให้เงินเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาทฉันจำได้แห่กันไปหลายเป็นหลายเป็นสิบเป็นร้อยอ่ะ แล้วก็คัดคนมาหุ่นมาหน้าตาดีทั้งนั้นแต่เขาบอกว่าตอนนี้แดนเซอร์สองคนที่ฮอต ฮอตพอๆกับบอสก็คือ พี พี กับ เจ อาร์ นี่ก็เป็นประเด็นเนาะทีนี้เนี่ยคำถามต่อมาก็คืออ้าวแล้วจากนี้ลำไยลำไยมีข่าวแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อเฮียประจักษ์ชัยบอกว่าอ๋อคิวงานไปจนถึงปีเจ็ดหนึ่งแล้วนะคะ ปีเจ็ดหนึ่งเรียบร้อยแล้วส่วนมิวสิกวิดีโอของลำไยที่จะปล่อยปล่อยวันนี้นะ ชื่อเพลงว่าอะไรอะ เอ็ม วี ใหม่เนื้อหาอ่ะเนื้อหาสยิวชวนดมแต่กระแสมาตอนนี้หลายคนบอกว่าโอ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่า ปั่นให้เกิดมิวสิกวิดีโอหรือเปล่าหรือโปรโมทเพลงหรือเปล่าพี่บอกว่าไม่ใช่นะไม่ใช่ไอหรือว่าเสียในห้างประจักษ์ชัยนะในห้างพูดในโซเชียลบอกแบบนี้นะพี่บอยชอบพี่บอยรู้สึกว่ามันดีงามมากๆนะนั่นก็คือเฮียพูดเลยเสียเขาพูดว่า อยู่ให้เป็นเย็นให้พอ ขอโทษสังคมครับ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปลำไยควรจะออกมาเจอสื่อหรือใช้โซเชียลของตัวเองในการที่จะ ขอโทษแฟนๆที่ทำให้ผิดหวัง ลำไยเป็นนักร้องคนหนึ่งที่ ถูกยกย่องว่าเป็นผู้หญิงที่อยู่กับรักรักแรกและรักแท้ พี่ปุ้ย Lกฮ. จีบลำไยอายุสิบเจ็ดดูแลคบหา เปิดตัวลำไยแสดงออกถึงความรัก แฟนหนุ่มรุ่นพี่อย่างเต็มหัวใจและทำให้ลำไยได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้หญิงที่หนักแน่นกับชีวิตเพราะเธอให้สัมภาษณ์เธอออกรายการเธอแล้วก็แล้วแต่เธอ ยกหัวใจยกชีวิตให้กับพี่ปุ้ยและพี่ปุ้ยเองก็ให้ลมหายใจทุกๆอย่างกับน้องลำไยแต่ประเด็นก็คือจากวันนั้นที่มันเป็นกระแสบวกมากๆแล้วมันเกิดเรื่อง เรื่องที่ลำไยบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ พอสหยุดความสัมพันธ์กับพี่ปุ้ยอ่ะ ในขณะเดียวกันฝั่งคู่กรณีน้องบอสก็บอกว่าจบความสัมพันธ์กับแฟนสาว แต่ การตัดไม่ขาด ยังมีเยื่อใยหรือมันเร็วด่วน ด่วนจนคนตั้งรับไม่ทันเนี่ยลำไยก็จึงจะถูก จับจ้องตั้งข้อสังเกตมากมายโดยเฉพาะการวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ของ ศีลธรรม ถูกต้องใคร่ครวญเนาะฮิริโอตปะหลายคนก็ถามเหมือนกันเพราะฉะนั้น มันเป็นประเด็นที่จากนี้ไปเนี่ยก็ต้องรอดูว่าวิกฤตชีวิตในวันที่โด่งดังที่สุดของลำไยในวันที่กระแสเป็นบวกมากๆในวันที่โชว์ของลำไยได้รับการยกย่องว่าสนุกได้รับการยกย่องว่า ไปโชว์ที่ไหนแล้วคนดู มีรอยยิ้มมีความฟิลมีความฟูในความแบบอิ่มเอมในการโชว์แต่ถึงวันนี้ อ่ะ ต้องเปลี่ยนแดนเซอร์นะคะต้องวางตัวใหม่ไหมคะ บางคอมเมนต์ก็พูดว่าสมภารเขาไม่กินไก่วัดบางคอมเมนต์ก็พูดว่าน้ำมันกับไฟใกล้กันมันก็ติดบางคนก็วิจารณ์ คำพูดถ้อยคำที่มันรุนแรงเนาะพี่บอยขอไม่พูดตรงนี้คุณไปอ่านคอมเมนต์คุณก็รู้ ให้กำลังใจในทุกๆคนตัวละครที่มันเกิดขึ้น และให้กำลังใจในห้างประจักษ์ชัยเพราะกว่าเขาจะสร้างลำไยมาได้ไม่ง่ายลำไยเองก็เหน็ดเหนื่อยกว่าจะมีวันนี้ในวันที่เรียกลำไยไหทองคำว่า ซุปตาอีสานได้เลยเสียดายนะคะที่ ความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองของลำไยมันไม่ควรจะหยุดชะงักด้วยเรื่อง ชู้สาวแบบนี้ค่ะ นี่คือจริงใจเล่าวันนี้นะคะพี่บอยยังจะ เกาะติดไปเรื่อยๆนะก็ไม่วิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ว่า ดีงาม บวกลบใดๆก็เล่าตามข่าวแต่สำหรับพี่บอยเอง มองว่าเรื่องนี้ สะเทือน และเสียดาย สิ่งดีๆที่ลำไยทำมาตลอดค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะนี่คือจริงใจเล่าวันนี้ยาวหน่อยแต่พี่บอยเชื่อว่าฟังแล้วจะแฮปปี้มีความสุขเพราะว่าฟังม้วนเดียวแล้วรู้เรื่องทั้งหมดนะคะนี่คือจริงใจเล่าจากพี่บอย สวัสดีที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะ